แต่สวัสดีครับผมโอ้โห
ลง
จอดรถระดับเลยทีนี้
เอาพี่มาหาปิดประตูปิดประตูเดี๋ยวตาในว่าไม่มีใครปิดประตูอีก
สวัสดีครับเอฟซีโอ้
ไม่ผมว่าอยู่บนมันนี่ไง
ดูผมจอดรถ เอฟ ซี โอ้โห
กล้วยทอดจ้า
ดู
นะครับจอดรถสุดยอดเลย
ได้ไหม
นี่
ตามกล้วยทอดถุงจักบาทคะ
บุบเลย
ไอ้ยา
บุบเลย
เอาถุงนึงก็ได้ค่ะมีมันอยู่บ่บ่มีบ่มีแต่กล้วยบ่
รูปอยู่ก่อน
วันนี้ถึงบ้านยายนางแล้วผมยายนางทำอะไร
วันนี้นะผมลุ้นนะ
ฮะ
โอ้โห
เลอโอโอเคเลย
เดี๋ยว
เจียวเจียวนะครับผม
ไหนไหนไหน
แดนมาดู
โอ้
เออ
เอายายนางแบบนี้แหละ
โอ้ โอ้
มันต้องแบบนี้
เออ โอ้โห
ใช่ ผมทำให้เนี่ย
เออ
มันเพื่อเพื่องานนี้โดยเฉพาะ
ดูหน้าบ้านมีกระถางนะหน้าบ้านนะ
เออ มันต้องอย่างนี้
นี่นี่ที่ดู มาแล้วที่มาดอกไม้มาแล้วดอกไม้มาแล้ว <laughs> เออ
เดี๋ยวเราเอาโถอะไรติดตั้งเนาะ
เออ โทรเลย
ฝามัน
เออเดี๋ยวนึกว่าโทรติดตั้งแล้วไม่ใช่เหรอ
เข้าไปเช็คก่อนมีน้ำป่ะ
<laughs> เออ เจ๊นั่ง
ใช้งานใช้งานหรือยังนี่
เออ
ยังไม่มีน้ำ
ยัง เออดีแล้วล่ะ
เอ
เออ
อไม่ถ้า
โล่งใจ
ถ้าชนะงานแล้วจะให้กัปตันบริหารคนนี้
ถ้าถ้าใช้งานแล้วผมจะได้ไม่เข้าไปติดตั้งอะไร
โอ้นายนายดูครับ
ตอนนี้ใช้ได้แน่นอน
กูจะนางแบบโชว์โชว์เลยนะครับเดี๋ยวหาว่าทำแล้วไม่ใช้นะครับผมจัดการเลย
เออนี่นี่นี่ขุดท่อแบบนี้นี่
ตากผ้าใช้ได้จริงนะสิ
เออ นี่ขุดแบบนี้ได้อยู่นี่
ได้อยู่ได้อยู่
แล้วก็
โอ้เย็นเนาะโอ้เย็นดีตัวนี้เลยเนาะ
ยายนาง
เออเย็นดีเนาะ
กล้องไว้ใหม่
เดี๋ยวเราจะมาสอบถามยายนาง
โล่งดี อืม
สอบถามอะไร
นะ
ยายนางร้อง
คือ
ยายนางร้องไห้ทั้งน้ำตาเมื่อได้ราวตากผ้า
หนูเทนั่นแล้วเด้อลูก
หลังจากเมื่อวานเนี่ย
เทน้ำแข็ง
เจอปัญหาก็คือ
อืม
สองวันสามวันที่ผมติดโซลาร์เซลล์ให้
เจ๊กินหน่อย
คือไฟมันส่องตา
กินหน่อย
เอฟซีดูเด้อ เอฟ ซี
เออ
คุณพ่อต้องนอนข้างนอกเขานอนไม่หลับ
พี่บ่าวยืมเงินค่อยมานั่นไปไหน
เออเดี๋ยวไม่ได้ซื้อไงกินไง
ไม่ได้ซื้ออะไรกินเลยยืมเงินห้าร้อย
รู้แล้วใช่ไหม
<laughs>
ตั้งแต่ยืมยังไม่เห็นซื้ออะไรเลย
เอ้า ก็ขอกินไม่ได้เลยนี่
เปิด
เอ้ามึงนะ
หมดทุกปุ่ม
งอนละ
เออเดี๋ยวเลยเออ
งอน
ยังไงเลย
พี่น้องเอ้ยเบิ่งเด้อขนาดงอนข่อยได้นั่น
เออเออเอาอะไรเจ๊อืม
ฟาด
ไฟได้
อืม
หยิบซี่หาว
อะไร
ก็เราบอกให้กดรีโมทเนาะ
ยายนางปิดไฟโซลาร์เซลล์ตัวนี้เป็นแล้วเอฟ
ถ่ายประจานพี่มหาเด้อ
ซีแต่
เพราะว่าการ
อืม
ว่าเปิดยังไม่ลอง
มีไฟตรงนี้เนี่ยมันมี
บอ
ถ้าเกิด
ข้อดีนะสิอนาคต
กว่างอนเจ๊ได้หยิบเยอะๆ
อยากเปิดก็
ยานางย้าย
อืม
เปิดทุกปุ่มเลยเดี๋ยวมันติดของมันเอง
ครัวมาตรงนี้เนี่ย
น่าสงสารนะ
มันจะ
อยากปิดก็
เออ
พี่มหาถึงขั้นขอ
ไฟ
กดทุก
กินเนาะ
ส่องสว่างในการทำกับข้าว
ปุ่ม เดี๋ยวก็รู้เองว่าไหนปิดอะไรเปิด
ก็สามารถกดรีโมทเพื่อ
เด้อ
อืม
เปิดเพื่อปิดได้เพราะว่าตอนนี้มันมีระบบเปิด
นะ
พี่
ปิดอยู่
เพราะว่า
มหาเดี๋ยวเงินก็ออกแล้วอดเอาเด้อ
อืมอืม
เป็นไฟโซลาร์เซลล์
ผู้ใหญ่ใจดีฮึ ยายนาง ติดโซลาร์เซลล์ให้แล้วแกไม่เอาเหรอวะงั้นถอดกลับเลยวะ
อ่ะ
จริงผู้ใหญ่ใจดีก็ทักมาอย่างนี้จริง
ใช่ไหม
บอกโอ๊ยไม่เป็นไรเอาไว้ให้ยายนางบอกงี้
อืมอืม เออเหรอ
เขาก็จะไปติดเงื่อนคอยได้ถ้าบ่เอานะ
เอ
ใช่นั่นแหละ
อ
บ้านหนูก็ยังขาด
ความหมายเวลาทำกับข้าวแล้วก็เปิด
นะ
เวลาอยากนอนแล้วก็ปิดปิดได้มันเปิดปิดได้เหมือนไฟทั่วไปนะสิ
คำคำเด้อเอฟ ซี อย่าคิดหลาย เราไปหัวไป
เอฟ ซี
คลิปนี้ก็สุดตะลึง
ทีมงานสละเงอะสละงะ
มาถึงสุดตกใจครับ
ตกใจตะลึงเมื่อเห็นราวตากผ้าเต็มไปด้วยผ้า
ยายนางก็ใช้
เป็นไงใช้ดีไหมราวตากผ้า
อืม
แล้วนะที่ทำไว้ให้เนาะ
นี่เอฟ
อืม
ซี
อิ่มไหม
เห็นไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวอิ่มอิ่มอิ่มว่าจะไปซื้อกล้วยมาทำกล้วยฉาบก็ไม่ได้
ราวตากผ้าใช้งานได้นะ เอฟซี นี่โอ้โหเสื้อสวยๆทั้งนั้นเลยนี่
ทำสักทีเนาะ ไม่มีเวลา
อายา มี
โอ้เสื้อมีมีเสื้อตามอนด้วย
มีแต่เสื้อสวยๆเลยเนาะ อายา
ยายนาง
มาตรฐานเลย
ยายนางร้องไห้ทั้งน้ำตาเมื่อได้ราวตากผ้า
อ่า
เก็บไว้
สมมุตินะยายนางมีรถหรือว่าไปซื้อ
อืม
ไม้แขวนเสื้อมันไม่กี่บาทหรอกยี่สิบบาทเอง
ค่ะยายจะซื้ออีกอยู่
อืม
ซื้อมาสักสี่ห้าแพ็คนี่เงินร้อยหนึ่งอ่ะเจ้าซื้อมาเลย
ค่ะ
เออ
กูไม่มีผ้าผ้าตากเนาะ
เอาจากทั้งนี้เนาะเสียเปรียบมันผูกกะละมังหนึ่งคุณ
อ่าซื้อแล้วเจ้าไม่ต้องห้อยแบบนั้นนะเพราะว่าผมทำให้
เออ
เนี่ย
ดีแล้ว
ค่ะ
เออ
ถ้าผมมาเห็นแล้วจะห้อยแบบนั้นผมค่อยเสียใจนะ
เออห้อยแล้ว เดี๋ยวค่ะจะมาห้อยนี่แล้ว
คอยจะมารื้อออกนะ
เออ
บอแล้ว
เออ
เออ
ยายไก่
อันที่ตักระยงระยางจะตักจะตักตรงนู้นเลยถ้าจะตัก
ค่ะอัน
เออ
โอเคครับผมนะ
นู้นก็ไปยายก็ไปพุ่นมวน
ก็
เออ
มายายก็ไป
ถือว่า
ทำมาตากตรงนี้ต้องใส่ไม้แขวนเสื้อ
นี่เหรอ
สวยๆเป็นระเบียบแล้วก็มาตาก นี่ เอฟ ซี เห็นไหมทำให้นี่
เออ
ราวตากผ้านี่
เดี๋ยวยายก็
นี่
ใส่ผ้า
อืม
นู่นเอฟ
ใส่ยายก็ตากเลย
ซี ตากเลยเพราะเวลาฝนตกมาเจ้าก็ไม่ต้องกลัวมันจะเปียกฝนเพราะว่ามันอยู่ข้างใน
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เออทำให้ไอ้ฮะเข้าปุ๊บปวดปวดเลยเหรอ
เออ
ตดเลยเหรอ
ตัวดูมันจะออกเปล่า
อ้ยา
เปล่า
ลองลองกลิ่นห้องน้ำ
เข้าปุ๊บลองเลย
เออ
เอกกี้ไม่
ทดสอบเลย
เออ
สบาย
เอาบ่สบายบ่
วันนี้เอกกี้ไม่ได้มาเลยนะเอกกี้ไม่สบายครับผม
รู้จักถามหาเอกกี้เด้อมันอ่ะ
อืม
แล้วก็มาเก็บงานเรื่องไม่นั่น
เออเพียงแม่มันเทิมพินเพียงความเทิมพินอะไป
เมื่อเมื่อแบบแบบโอ้
เมื่อดังอันแหละอันโก
เอ้า มีพ่อเอกกี้เอกกี้พ่อเหรอ
เออเพียงความเทิมอะไรไป โอ้
โอ้โหเอกกี้เอ้ย
นี่ เอฟ ซี ก็ยายนางก็ขุดใหม่นะขุดร่อง
ไม่มา
ครับผม
น้ำใหม่
แล้วป่ะ
โอเคคลิปนี้ก็สั้นๆนะครับมาถึงบ้านยายนางนะครับผมสุดตกใจนะครับเมื่อเห็น
จากเมื่อวานแล้วเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาเกิน
สิ่งนี้เอฟ
ก็เราก็เลยให้ขุดแบบตรงๆหน่อย
ซี
อันนี้ก็ถือว่าได้อยู่แหละ นะให้จริงต้องตรงเป๊ะเลย อันนี้ก็ได้อยู่ได้อยู่โค้งหน่อยได้อยู่
โอเคครับรอครับสวัสดีครับ